สวัสดีค่ะ วันนี้กลับเข้ามาพบกับใบบัวอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่ช่องรถยนต์คัดเกรดนะคะ รถยนต์มือสองกับเซลใบบัวค่ะ วันนี้นะคะใบบัวได้รถสวยๆคันนี้เลยเป็นตระกูลโตโยต้านะคะ คันนี้ได้เป็น Avanza หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันเจ็ด นะคะลูกค้า บอกเลยว่ารถเข้าใหม่ก่อนปรับสภาพอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านแท้เดิมจริงๆนะลูกค้าเข้ามาอ่ะนะคะ ไปซื้อเข้ามาเลยนะลูกค้าคันนี้บอกเลยว่า ก่อนปรับสภาพนะคะลูกค้าให้ดูกันชัดๆแบบนี้นะ สีสวยๆเลยตรงตามในเล่มไม่มีกลับสีนะคะ รถที่เห็นเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดแต่งตัวถังกอเลขไมล์แต่อย่างใดนะคะอ่ะรถสภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมเลยนะคะ ลูกค้ารถออกห้างประวัติศูนย์ใช้งานมือเดียวนะคะหากหากตรวจพบเจอนะคะ รถนะคะมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดแต่งตัวถังน้ำท่วมนะคะกอเลขไมล์ยินดีขับรถเข้ามาคืนที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ยินดีคืนเงินให้ด้วยมีค่าตกใจให้กับลูกค้าด้วยนะคะค่ะ บอกเลยว่าอ่าบริษัทเราเนี่ยออกได้จริงทุกอาชีพนะคะ รายได้ชัดเจนนะคะ อาชีพชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะอ่ะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ในส่วนของ Avanza ติดต่อเข้ามาสอบถามกับใบบัวได้เลย ที่เบอร์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สี่ หก เก้า หก แปด ศูนย์ ค่ะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะ ถ้าเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันก่อนนะคะ เรามีไฟแนนซ์มากกว่าสิบไฟแนนซ์เลยนะคะรองรับลูกค้าอยู่นะคะสเปคเป็นยังไงเขาเข้ามาคุยกันก่อนนะคะ อยากมีรถใช้นะคะ ห้ามพลาดเลยกันทีเดียวอ่ะบอกเลยนะคะคันนี้นะคะ ราคาเพชรยนต์นำมาจัดตั้งขายนะคะ ค่าตัวน้องนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวพารับชมทั้งรายละเอียดภายนอกและภายในกันเลยดีกว่าอ่ะสำหรับคันนี้นะมาเริ่มกันส่วนไฟโคมไฟสว่างคู่หน้าคันนี้ได้เป็นโคมไฟเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนนะคะลูกค้าไม่มีแตกรายงานรอยร้าวแต่อย่างใด เป็นไฟ multi-reflector ไส้แบบฮาโลเจนนะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้แล้วในโคมนะคะคันนี้บอกเลยว่าโคมเดิมๆอย่างแน่นอน กระจังด้านหน้านะคะ เป็นเส้นโครเมียมแถบใหญ่แบบนี้นะคะ พร้อมกับสองเส้นด้านล่างเล็กๆแบบนี้พร้อมกับโลโก้แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะอ่ะไฟด้านหน้าให้ดูกันสองข้างเลยนะ โคมไฟเนี่ยไม่มีเหลืองไม่มีแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะ บอกเลยว่าอ่ะรถชงแล้วเนี่ยบอกเลยหล่อสวยกว่านี้แน่นอนนะคะอ่ะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์นะ เจ้าของเดิมติดไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะก่อนปรับสภาพนะลูกค้านะให้ดูกันชัดแบบนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงที่เห็นเนี่ยเป็นฝากระโปรงเดิมๆนะเสียมสันคมชัดนะคะ ร่องรอยการใช้งานคือแบบว่าแทบมองไม่เห็นเลยทีเดียวนะ ลูกค้าค่ะเจ้าของเดิมเนี่ยมาดูกันต่อเจ้าของเดิมเนี่ยให้แม็กมานะคะล้อแม็กเป็นสีน้ำตาลนะคะอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะอ่ะนะสวยๆเลยนะคะ มาดูกันนะคะ ให้ในส่วนของยางปี ยี่สิบ เลย ยางปีใหม่เลยนะคะ ซีรีส์ยางที่ให้มาจะเป็น หนึ่งเก้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะคะ เป็นขอบ สิบห้า นั่นเองนะคะ เป็นยาง เลือกยาง Bridgestone นะคะลูกค้าขาสภาพดอกยางใช้งานได้ยาวๆเลย ด้านในซุ้มล้อนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะโช้คเดิม ยังมีในส่วนของอ่า รูเมคอาร์รอยเมคอาร์ตคมชัดอยู่ข้างในเห็นไหมลูกค้ากลมกลิกเลยนะคะโครงสร้างเดิมจริงๆนะคะบอกเลย ถ้ารถชนหนักพลิกคว่ำรูเมคอาร์จะไม่อยู่กลมแบบนี้นะคะโครงสร้างต้องบิดผิดรูปไปอย่างแน่นอนนะคันนี้บอกเลยว่าโครงสร้างเดิมๆแน่นอนค่ะ มาดูกันต่อคันนี้ได้สเกิร์ตมาแล้วนะด้านข้างสเกิร์ตข้างนะคะบอกเลยว่า ของเขาเนี่ยรายละเอียดรอบคันคือค่อนข้างสวยงามอ่ะคือลูกค้าที่อยากมีรถใช้แบบว่าไปไหนไปกันทั้งครอบครัวอย่างเงี้ยลูกค้าคันเดียวจบเงี้ยบอกเลยว่าคันเนี้ยตอบโจทย์นะคะสำหรับ Avanza หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันเจ็ด นะอ่ะกระจกมองข้างนะคะคันนี้เขาจะได้เป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะถูกตกแต่งมาดีไซน์สวยงามเลยไฟเลี้ยวกระจกข้างในตัวนะคะอ่ะกระจกบานเดิมเลยติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะมีคิ้วกันสาดให้ด้วยทั้งสี่บานนะคะคันนี้สวยๆเลยทีเดียวมือเปิดได้เป็นเป็นโครเมียมนะคะมือเปิดได้เป็นโครเมียมทั้งสี่บานนะ อ่ะมีการติดตั้งเป็นในส่วนของสติ๊กเกอร์ ที อาร์ ดี Sportivo มาเรียบร้อยนะคะสวยๆเลยคันนี้ นะให้ดูข้างหลังกันต่อนะคะด้านหลังเขาถูกดีไซน์มาสวยงามมากมากับมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะอ่ะตัวหนังสือ Avanza Sportivo นะคะยังอยู่ครบอ่า หนึ่งจุดห้า อี วี วี ที ไอ นะคะอยู่ครบเลยคิ้วด้านท้ายนะคะเป็นโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้นะคะ Avanza แท้เดิมจากโรงงานโลโก้แท้เดิมหมดเลยนะคะอ่ากระจกมองหลังนะคะมาพร้อมกับระบบไล่ฝ้านะคะติดติดฟิล์มให้แล้วเหมือนกันนะคะลูกค้าค่ะอ่าเจ้าของเดิมนะคะให้ส่วนของปลายท่อมาด้วยอันนี้น่าจะเป็นแค่ปลายท่อนะเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆเลย นะคะอ่ามีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้อีกสองจุดกันชนด้านท้ายมาพร้อมกับไฟทับทิมอีกสองดวงนะคะคันนี้ค่อนข้างครบเลยนะคะลูกค้าตอบโจทย์เลยสำหรับลูกค้าที่มองหารถเจ็ดที่นั่งนะคะไว้ใช้งานนะคะอ่ะนะไปบอกเลยว่าราคาตั้งขายมาเมื่อต้นคลิปแจ้งไปว่า หนึ่งแสนเจ็ดพัน อ่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะลูกค้าขาบอกเลยซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะอันนี้ทักเข้ามาพูดคุยรายละเอียดกันก่อนนะคะอันนี้ให้ดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันเลยนะ คือค่อนข้างสวยมากๆเลยลูกค้าค่ะพร้อมใช้งานเลยทีเดียวอันนี้รถเข้ามาใหม่นะ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะอันนี้เขามาตั้งมาตั้งอันนี้ไว้บริวารีวิวแล้วก็ ให้กับลูกค้ากันเลยก่อนที่จะไปชงและตั้งขายนะคะอ่ะเปิดมาดูด้านในด้านในนะคะใต้แผงประตูฝั่งคนขับจะได้เป็นปุ่มเปิดปิดกระจกทั้งสี่บานออโต้ด้านฝั่งคนขับปุ่มล็อกกระจกนะคะตรงตรงนี้เขาจะบุเป็นหนังนะตรงนี้บุเป็นหนังสวยๆเลยทีเดียวสีครีมสีเบจนะคะลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยภายในกว้างขวางอ่ะกระจกนะคะปุ่มปรับกระจกนะคะแล้วก็ในส่วนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมๆเลยนะคะหุ้มหนังสามก้านนะเจ้าของเดิมเขาตกแต่งมานิดๆหน่อยๆนะคะลูกค้าค่ะแต่บอกเลยว่า ของแท้เดิมแน่นอนอ่ะนะคะหน้าปัดเรือนไมล์เดิมๆเลยนะคะคันนี้สวยๆเลยทีเดียวได้จอมาด้วยนะคะคันนี้มาพร้อมกับจอทัชสกรีนให้เรียบร้อยแล้วนะคะเชื่อมต่อ ยู เอส บี บลูทูธนะคะเล่นได้ทั้ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะบอกเลยว่าคันนี้ครบๆแล้วนะไม่ต้องแต่งเติมอะไรเพิ่มแล้วนะคะอ่ะระบบเกียร์ได้เป็นอนาล็อกนะคะเกียร์ได้เป็นออโต้นะคะ อ่ะในส่วนของเบาะได้เป็นเบาะหนังสีเบจสีครีมแบบนี้สวยๆนะร่องรอยการใช้งานไม่มียุบตัวไม่มีฉีกขาดนะคะรอยเลอะเทอะเปื้อนเรามีการดูแลให้นะคะอ่ะตรงไหนที่ว่าเป็นจุดอะไรเราดูแลให้หมดเลยนะคะไม่ต้องเป็นกังวลแล้วก็มีการพ่นฆ่าเชื้อโควิดให้กับลูกค้าด้วยทุกคันคอนโทรลหน้าก็เดิมๆนะคะเดิมหมดเลยช่องลมแอร์นะคะเพดานหลังคานะคะคือเดิมทั้งคันจริงๆเดี๋ยวมาชมกันต่อในส่วนของด้านหลังอ่าในห้องในห้องโดยสารนะคะ ดูกันให้เห็นทุกจุดไปเลยลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกได้นะลูกค้าบอกเลยว่าอ่าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นไฟแนนซ์หรือว่าอ่ารับรถเรามีบริการเซ็นถึงที่ส่งรถถึงที่โดยรถสไลด์นะอันนี้บอกเลยว่าครบๆเลยถ้าลูกค้าท่านใดสะดวกเดินทางมาเองนะคะนั่งเครื่องนั่งนั่งรถทัวร์รถอะไรมาโดยสารมาเดี๋ยวใบบัวยินดีไปรับให้เลยถึงที่นะคะอ่ะในส่วนของช่องลมแอร์ด้านหลังมีมาให้ด้วยนะคะเย็นฉ่ำทั้งคันเบาะด้านหลังนะคะพับได้ด้วยนะคะอ่านะคะเบาะด้านหลังพับได้อีกนะคะลูกค้าพับได้อีกนะด้านหลังด้านหลังตรงแถวที่สามก็พับได้อีกนะคะพรมกระดุมให้มาเรียบร้อยแล้วคันนี้ค่อนข้างสวยงามตอบโจทย์เลยลูกค้าขาเนี่ยมีในส่วนของที่ชาร์จแบตข้างหลังให้ด้วยนะ สวยๆกันเลยทีเดียวนะลูกค้าไม่ต้องแต่งเติมอะไรเพิ่มแล้วอันนี้ใช้งานได้เลยนะ ครบแล้วทีเดียวนะคะดูน็อตซอกประตูนะคะน็อตเดิมๆทั้งคันจริงๆนะไม่มีขยับไม่มีถอดเลยนะ อืมคันนี้บอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะคะลูกค้าท่านใดนะที่สนใจอยากมีรถใช้แบบเป็นครอบครัวนะติดต่อมาหาใบบัวเลยรีบติดต่อมาเลยเพราะว่าราคาประมาณนี้ไม่ได้อยู่นานนะลูกค้านะเข้ามาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปนะคะที่เรามีพนักงานขายนะคะมากกว่ายี่สิบหกท่านนะคะบอกเลยว่าท่านใดสนใจต้องรีบเลยทีเดียวอ่ะให้ชมในส่วนของมุมด้านหลังกันบ้างนะคะ อ่ะด้านหลังนะคะภายในของเขาก็ค่อนข้าง กว้างขวางนะเพราะว่าเบาะเนี่ยพับไปพับได้อีกเพิ่มเพิ่มเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้อีกนะลูกค้าวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะพอดีเสียงค่อนข้าง เออเสียงไม่ค่อยมีเพราะว่าอ่าเจ็บคอนะเจ็บคอแต่ไม่ได้เป็นโควิดนะอันนี้บอกก่อนนะค่อนข้างแบบว่าเหมือนอากาศมันเปลี่ยนนะนอนร้อนนอนเย็นนอนแอร์ปรับอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบเสียงก็เลยค่อนข้างแหบไปนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดตรงไหนพูดไม่ติดติดขัดไม่ชัดตรงไหนนะคะอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของน็อตนะน็อตปากกับปากกระโปรงด้านหลังนะลูกค้าน็อตเดิมๆเลยนะให้ดูกันชัดแบบนี้เลยน็อตเดิมๆทั้งคันจุดเมคอัพอยู่ครบทุกจุดกลมกริกนะคะภายในเนี่ยยังมีร่องรอยพวกคราบจากการใช้งานอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการเช็ดล้างโชงให้อีกรอบหนึ่งนะลูกค้านะบอกเลยอ่ะนะคะ บอกเลยว่ารถเนี่ยการันตีได้เลยนะลูกค้าเชื่อมั่นได้เลยบริษัทเปิดมายี่สิบสองปีแล้วนะรถเนี่ยทุกคันเนี่ยคัดเกรดเรียบร้อยแล้วนะคะรถสวยทุกคันจริงๆนะอ่ะแต่พาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อนะคะ ไอ้บอกลืมบอกไปนิดนึงด้านหน้าเนี่ยเขามีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ด้วยนะปลอดภัยปลอดปลอดภัยได้เลยไม่ต้องไปกังวลนะเวลาขับขี่ไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเรามีแอร์แบ็กรองรับนะคะไม่ต้องไปกังวลเลยนะอ่ะในส่วนของ ห้องเครื่องยนต์นะเดี๋ยวไปชมกันต่อเลย อ่ะมาชมกันต่อนะคะสำหรับห้องเครื่องยนต์ภายในของเขานะนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะลูกค้าแต่ว่าห้องเครื่องยนต์ค่อนข้างแห้งนะบอกเลยว่าไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มตามหัวน็อตเลยสักจุดเดียวนะแต่ว่าหลังจากที่เรามีการชงแล้วนะคะชงให้แล้วในตรงคราบพวกสิ่งฝุ่นต่างๆเนี่ยจะจะหายไปแน่นอนเครื่องใหม่กริบอย่างแน่นอนลูกค้าแบตเตอรี่ใหม่พร้อมใช้งานนะให้ดูเลย ถ้าแบตเป็นสีเขียวนะคะ แล้วตรงกลางเป็นสีแดงคือแบตพร้อมใช้งานนะแต่ถ้าเป็นสีขาวแล้วตรงกลางเป็นสีแดงคือต้องชาร์จ ถ้าเกิดสีแดงควรเปลี่ยนนะคะอ่าอันนี้คือแบตพร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะจุดเมคอัพเมคสี คิว ซี อะไรต่างๆจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะไว้ให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ น็อตนะคะกลมรูเมคอัพกลมกริ๊กทุกอย่างน็อตไม่มีขยับเลยนะคะน็อตข้างแก้มน็อตคันหน้าให้ดูคันหน้านะคะ ตรงดิ่งไม่มีคดงอไม่มีบิดเบี้ยวเลยรูเมคอัพกลมกริ๊กแบบนี้เลยนะลูกค้า โครงสร้างเดิมจริงๆนะนี้ ท่านใดนะคะสนใจนะคะ อยากเข้ามาชมรถคันจริงนะคะ มาเจอใบบัวได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะนะคะกินกลางเข้ามาหาใบบัวก่อนได้เลยเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะ ในคลิปนี้ทิ้งไว้ให้แล้วนะคะอ่ะท่านใดนะคะเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับชมการแจ้งเตือนรีวิวให้กับใบบัวด้วยเนาะเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะคะนะทุกอย่างโครงสร้างเดิมหมดเนาะให้เห็นกันชัดแบบนี้นะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยคันนี้เป็น TOYOTA AVANZA หนึ่งจุด ห้า อี นะคะ Sportivo นะคะ เป็นปี สองพันเจ็ด นะคะ ราคาตั้งขายเพชรยนต์นำมาเข้านำเข้ามาตั้งขายนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะนะท่านใดสนใจนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะ แล้วก็ซื้อสด ได้นะคะ ลูกค้าติดต่อเข้ามาพูดคุยกันก่อนเนาะรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ใบบัวต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ